สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Spirit Island ครับ ซึ่งเป็น board game ที่ ผมมักจะมาตายใหม่ตรงนี้เสมอเลยครับ มันเป็น board game ที่ ผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะเรียกมันว่ายังไงดีครับ มันมากกว่า board game ไปแล้วอ่ะ มันเหมือนเป็น อีกหนึ่งชีวิตแล้วกันครับ ที่ เราต่างแชร์ ประสบการณ์ที่ดีร่วมกันครับ นั่นก็คือ ในการกำจัดเหล่า Invaders นั่นเองครับ คือผมจะบอกว่าในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราพูดถึงการวางแผนต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะสามารถทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตามลำดับของ Invader Cards ที่มันจะเปลี่ยนไปต่างๆ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด เราเริ่มยับยั้งได้ตั้งแต่การสำรวจที่ตรง explore ตรงนี้ได้ มันก็จะเลยทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น build เป็น ravage ใดๆก็ตามนะครับ มันจะทำให้ได้ง่ายขึ้น แต่ความง่ายเหล่านั้นนี่ครับ มันก็อาจจะไม่ได้นำพามาซึ่งความท้าทายหรือความสนุกสักเท่าไหร่นักครับ ทางผู้พัฒนาเกมนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำ expansion ครับ ซึ่ง expansion นั้นก็มีชื่อว่าตัวของ ชื่ออะไรอะ Jagged Earth ครับ แล้วก็ Branch and Claws ครับ ซึ่งการที่เรามี expansion เหล่านั้นนะครับ มันจะนำพามาซึ่งตัวการ์ดอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่เรียกว่าเป็น Events ครับ เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยในเกมนี้ครับ เพราะว่า มันทำแผนผมพังหลายต่อหลายครั้ง และมันทำให้เกมเนี่ยยากเกินความจำเป็นในหลาย ๆ ครั้งที่ผมวางแผนไว้ด้วยครับ แบบหัวร้อนมากในเกมเหล่านี้ครับ ซึ่งเกมเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าเราจะวางแผนอะไรต่างๆ ไว้ดีแค่ไหนก็ตามนะครับ มันจะมี event card นะครับ ที่จะนำมาแทรกไว้ในตำแหน่งของ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกของแป๊บหนึ่ง แล้วทำการ manual zoom ครับ ดึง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 ตรงนี้ครับ จากแต่เดิม โอ้โห สว่างจ้าไปไหมครับ พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนทิศทางไฟด้วย ตัวนี้ครับ แล้วมันอยู่ตรงรอยพับพอดีเลยครับ ตรง Invader Phase เนี่ยครับ แต่เดิมเนี่ยครับ มันจะมีแค่ประมาณ 6 อย่างใช่ไหมครับ มี Blight Island มี Fear มี Ravage มี Build Explore สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ คือ มันจะนำมาแทรกหลัง Blight Island ครับ ก่อน Fear ครับ แบบเวลาเราทำ Blight Island เสร็จ ซึ่งผมยังไม่อธิบายสักทีนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เว้นไว้ก่อน เราค่อยมา Fear แต่ทีเนี้ยพอเรามีตัวภาคเสริมเนี่ยครับ มันจะต้องมาทำตัวของ Event ก่อน เราค่อยทำ Fear แล้วก็ตาม Ravage Build แล้วก็ Explore ตามปกติครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ รูปแบบของ Event Card เนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายครับ โดยรวมเนี่ยผมบอกว่ามันจะเป็นแบ่งได้เป็น สักครู่นะครับ โอเค ผมว่าคร่าวๆเนี่ย แบ่งได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันครับ ก็คือเป็น Event Card ที่ขึ้นกับตัวของ Invader Card นะ ว่าตอนนี้Invader Card ของเราอยู่ที่ stage ไหนแล้ว ดู stage ดูจากการ์ดที่ยังคว่ำอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ปกติแล้วโซน Explore เนี่ยครับ จะยังคว่ำอยู่เสมอในแต่ละ turn นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังการ์ดของมันเนี่ยเขียนเลขอะไร แสดงว่าเราก็ยังอยู่ใน stage นั้นครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ 1 ตอนที่เราได้ Event Card นี้มาเราก็ต้องอ่านที่ ตัวของ Stage 1 ครับ ซึ่งพออ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ค่อยมา resolve ตัวแต่ละ section ครับ เหมือน section ตรงนี้ section ตรงนี้ แล้วก็ section ตรงนี้ครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมบอกว่าเรามีโอกาสที่จะอ่านได้ทางการ์ดเลยแล้วค่อยตัดสินใจทีหลังได้ครับ ไม่ใช่ว่าต้องอ่านแค่โซนหนึ่งก่อนเราค่อยตัดสินใจ อ่านโซนหนึ่งก่อนเราค่อยตัดสินใจก่อนที่จะไปอ่านโซนใหม่ได้ครับ มันก็ยังพอช่วยได้บ้างในการตัดสินใจครับ อันนี้คือรูปแบบแรกครับว่า ต้องเกี่ยวข้องกับ stage ของ Invader Card นะครับ ถัดมาครับ จะเป็นของทางเลือกละเป็นทางเลือกให้เราเลือกว่าในการ์ดนี้มันมีอยู่ อันเนี้ยอย่างเช่นอะไรครับ มีอยู่ 2 choice ด้วยกันว่าเราจะทำ choice ด้านบน let the plants die and the land wither อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่า act to ease the drought นะครับ ว่าเราจะเล่นด้วยรูปแบบไหน ซึ่งบาง choice ก็ดีในบางสถานการณ์ครับ แต่บางทีบาง choice ก็มีราคาที่ต้องจ่าย อยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะจ่ายหรือยังนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยครับ จะต้องเสีย ราคาที่ต้องจ่าย ราคาในเกมเนี่ยครับ จะเรียกเป็น energy หรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายในเกมเนี่ยครับ ว่าอย่างเนี้ยครับ ต้องใช้ 4 energy ต่อ player ต่อจำนวนผู้เล่นจำนวน spirit ที่เล่นในเกมเนี่ยครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอีกนิดนึงครับว่า aided by อะไรบางอย่างเนี่ยครับ มันหมายความว่าenergy ที่ใช้ตรงเนี้ยครับ สามารถ นำตัวของ element บางอย่างมาใช้ได้ด้วย เพื่อลดจำนวน energy ที่ต้องจ่ายไปนะ ซึ่งเดี๋ยวผมมาอธิบายในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยแล้วกันครับ ว่าตัวเนี้ยมันจะมีประเด็นนิดนึงนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งของ Event Card ครับ ก็คือเป็น Event Card ที่ขึ้นอยู่กับ Terror Level ครับ ว่าตอนนี้ Terror Level ของเราอะอยู่ตรงไหน อย่างเช่นตรงนี้ครับ อยู่ที่ 1 นะ เราก็มาอ่านแค่ด้านบน ถ้าเกิดอยู่ที่ 2 กับ 3 ก็มาอ่านด้านล่างของตัวนี้ครับ ได้อย่าง ที่บอกครับก็คือมันแบ่งเป็น 3 โซนเสมอครับ และแบบสุดท้ายครับจะขึ้นอยู่กับว่าสถานะของเกาะของเราครับว่าตอนนี้เกาะของเราเนี่ยยังเป็น healthy อยู่หรือเปล่า หรือว่า ไปหวันเรียบร้อยละนะฮะสิ่งนี้เดี๋ยวผมลืมอธิบายการ์ดตรงนี้ไปครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วกันในคลิปหน้าครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Event Card ซึ่ง Event Card เนี่ยมันจะ อย่างที่ผมบอกมันสร้างความเสียหายต่อแผนที่วางไว้เสมอเลยครับ เพราะผมเพิ่งสังเกตไฟมันหมดละ <laughs> ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังไปต่อฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยครับ คือการที่เราต้องเปิดการ์ดเนี่ยครับ แล้วก็ต้องมาทำเอฟเฟกต์ต่างๆ ตามเงื่อนไขที่ได้มาเนี่ยครับ มันทำให้รูปแบบของเกมที่เกิดขึ้นบนเกาะของเราเนี่ยครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงเลยครับ ผมจะอธิบายยังไงดีในความคาดไม่ถึงนั้นเนี่ยครับ อย่างเช่น ผมอธิบายตัวนี้ไวๆแล้วกันครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเนี่ยครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของโทเค็นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปสัตว์ รูปรอยเท้าอะไรเงี้ยครับ เขาบอกว่าเราสามารถสร้าง2 damage ได้นะ แล้วก็ทำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นตามมา หรือว่าตัวนี้ครับบอกว่าในตอนที่ Ravage อยู่เนี่ย ทุกพื้นที่เลยนะ ให้มี defense ได้1หน่วย ตามจำนวนดาฮานที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ การ defense ตัวนี้ครับ มันจะมีส่วนช่วยนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ซึ่งตัวนี้การนี้ดันให้ผลดีนะครับ แล้วมันอาจจะเป็นภาพจำว่าทุกๆ event card จะให้ผลดีเสมอ ซึ่งไม่จริงนะครับ <laughs> ผมโดนมาเยอะแล้ว แต่ผมหาไม่เจอไอ้การ์ดใบไหนที่ทำร้ายผมเหลือเกินนะ เนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรา event card เนี่ยครับ มันจะมาแทรกกลางระหว่าง Blighted Island กับตัวของ Fear นะครับ เราต้องมาเปิดตัวนี้ก่อน แต่ใน turn แรกสุดเนี่ยครับ เราจะไม่เรียกว่าดีครับ ไม่ resolve effect ไม่ทำ effect แต่เปิดไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ Event Card ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ